สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนมาชม ต้นยูคาลิปตัสนะครับได้เวลา ตัด ลงมาใช้งานเนาะนะครับผมนะครับ มาถ่ายชมต้นแรกเลยนะครับผมนะครับ ดูนะครับสูงมากเลยครับ นี่ครับ ถ่ายสุดเลยครับผมนะครับ ได้เวลาจะตัดใช้งานเนาะไม่รู้ว่าเขาจะมาตัดตอนไหนนะครับเลยมาถ่ายก่อนนะครับผม ต้นใหญ่ๆแบบนี้หาไม่ได้นะครับผมสิบปีขึ้นนะครับผมอายุ เนี่ย ดูคนต้นนะครับสองคนโอบนะครับผมผมโอบไม่รอบแน่นอนครับผม ดูนะครับ ได้ใช้งานแล้วนะครับผมนะ จะถ่ายดูใกล้ๆเนาะต้นเดียวนะครับผมนะ ดูนะครับ ด้วยความ ใหญ่นะครับผม สิบปีขึ้นนะครับ ผมจำไม่ได้สิบเท่าไหร่ปีเนาะ พอเห็นตั้งแต่เด็กแล้วครับ <laughs> นี่เป็นรถนะครับ ต่อเก่าเนาะที่เขาปลูกตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะนะครับผมนะเขาตัดแบบนี้ครับเป็นต่อเก่าให้เห็นอยู่นะครับดูนะครับ ที่เป็นข้างๆขึ้นอ่ะคือต้นเก่าทั้งหมดเลยนะครับผมนี่เป็นต้นใหม่ รอบ รอบสองรอบสามนะครับผมนะครับ ดูนะครับแต่ละต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับผม ความสูงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับดูนะครับ ถ่ายเพื่อนชมเนาะ เดี๋ยวจะได้ตัดลงมาใช้งานแล้วครับผมนะครับ ราคาค่อนข้างดีอยู่ช่วงนี้นะครับ ไม้ยูคา ถ้าต้นใหญ่แบบนี้นะครับสามารถ เลื่อยเป็นแผ่น ทำเป็นไม้พื้น ของบ้านทั้งหมดนะครับไม้ลอดไม้ตรงนะครับไม้พื้น ไม้ฝาเนาะหรือว่าทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับขอบ ประตูหน้าต่าง เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนาะโต๊ะเก้าอี้นะครับได้หมดครับตู้กับข้าวนะครับผมนะ ไม้ก็จะแข็งนิดนึงนะครับถ้าต้นใหญ่ นะครับสุดทางนู้นนะครับผมนะ มองไปสุดทางนู้นนะครับต้นใหญ่หมดเลยนะครับผม ดูนะครับ นี่ถ่ายชมด้านหน้าเนาะ เป็น ต้นเอ่อยูคาข้างคลองชลประทานนะครับผมนะนะครับ ของด้านนี้เนาะนะครับด้านนู้นก็เริ่มปลูก ต้นด้านนู้นก็สี่ปีนะครับสี่ห้าปี ต้นฝั่งนู้นนะเริ่มโตแล้วครับผมนะ สี่ห้าปีก็สูงได้ขนาดนั้นเนาะ ฝั่งนี้ก็สิบปีขึ้นแน่นอนครับผม ผมก็เห็นตั้งแต่มันยังต้นเล็กนะครับผมเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ ลงเลยมา หลายปีนะครับผมเนาะเลยมาถ่ายเพื่อนชมเนาะ เขาจะ ตัดออกเห็นน้าบอกว่าอย่างนั้นนะครับเราตัดออกมาใช้งานเนาะ ถ้าจะขายก็ได้ราคาดีอยู่ครับ ถ่ายเพื่อนชมใกล้ๆเนาะต่อเก่านะครับดูนะตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะครับดูครับ ดูแก่นแก่นไม้ข้างในนะครับผมนะ สองต้นนี้นะครับผมนะ ต้นใหญ่มากเลยครับผมนะ คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ผลิตคลิปดีมาให้เพื่อนชมครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ